สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้นะครับ ก็เมื่อเช้านี้เองครับก็ได้มีลูกค้านะครับจากอำเภอเมืองครับผมจังหวัดมุกดาหาร ได้โทรมานะครับได้มาซื้อนะครับพูดผิด มาซื้อถึงหน้าร้านนะครับผมเครื่องคูโบต้า ZT 110 พัดนะครับแล้วก็หาง NC พัด X นะครับผม ลูกค้ามาซื้อเมื่อเช้านะครับแล้วก็จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วกลับไปบ้านแล้วครับนี่ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวลองเครื่องกันเลยนะครับ ได้เติมน้ำมันเครื่องเรียบร้อยหมดแล้วครับ เติมน้ำเติมอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวลองเครื่องกันนะครับวันนี้ก็ ช่างใหญ่ไม่อยู่นะครับเดี๋ยวเฮียเป็นคน ลองหางเองนะครับ ลองเครื่องเองนะครับ เดี๋ยวเดินหน้าถอยหลังให้ดูนะครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเดินหน้าถอยหลังนะครับแป๊บนึง เอาแล้ววะ นี่ครับ หยุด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 โอ้ โอ้ วันนี้
อันนี้ก็ถอยหลัง
<laughs> เฮียลองเองนะครับไม่ค่อยได้ขับเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับใช้เฮียแกไม่ค่อยได้ขับเท่าไหร่นะครับมีแต่ส่วนมากวันนี้ลูกน้องไปส่งของไกลนะครับวันนี้ ไปส่งของอยู่ที่หนองบัวลำพูนะครับ ก็เลยเฮียก็เลยลองให้เองครับวันนี้ อ่ะประมาณนี้นะ โอเคครับก็ได้ลองประมาณนี้นะครับ เอาอีกบ่ เฮียแกก็ขับไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ นานๆจะได้ลองครับ ส่วนมากมีแต่ลูกน้องครับที่อยู่ เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวมันฟงออกถนนอีก เอาถอยหลังถอยหลังเร็ว ถอยหลัง ถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังห้วย เออ ถอยถอยถอยเออ เอาพ่อ เอาเร่งเครื่องยังหน่อยนะเร่งเครื่องยังหน่อยนะ เปิดไฟเปิดตาไฟมา เปิดไฟเปิดด้านหลังอ่ะโน เปิดด้านข้างไงนี่ด้านข้างไง โอเค นะครับ ไฟนี่ก็ เป็น LED นะครับสามารถเปิดปรับสูงต่ำได้ครับผม นี่ก็เสียงเครื่องเดินเบานะครับนิ่มมากครับ นะดับเลยวันนี้ ตัวเครื่องยนต์นะครับรับประกัน คุณภาพ3 ปีนะครับผม ตัวเครื่องยนต์นี่ครับ ZT 110 พัด
เก็บบ่
นี่ครับ รับประกัน3 ปีนะครับตัวเครื่องยนต์
ว่าก็จะส่งของเลย
ตัวนี้ก็รองรับน้ำมัน B20 นะครับเหมือนเดิมครับ ตัวนี้ก็เป็นหลอดไว้ดูน้ำมันนะครับว่าน้ำมันอยู่ที่ขนาดไหนนะครับ
ไปมันก็เดี๋ยวพาไป
ส่วนหางนะครับหางก็
โนะโนะ
รับประกันนะครับ3 ปี 3 ปีนะครับหาง NC พัด X 131 รุ่นใหม่ครับ เป็นรุ่น4เกียร์นะครับ หางเป็นรุ่น4เกียร์3เกียร์เดินหน้าครับ3เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลังนะครับ เดี๋ยวจัดส่งขึ้นรถนะลูกค้า ตอนนี้ลูกค้าก็เอาชุดนะครับยาง หลัง ยางล้อหลังนะครับคู่หนึ่งคู่นะครับ ยางล้อหลังหนึ่งคู่ แล้วก็ มี คาดนะครับมีชุดคาด ชุดคาดไถแล้วก็ โครงผานนะครับ พูดง่ายๆก็ชุดไถนานั่นแหละครับมีชุดไถนา นะครับแล้วก็มีเพลานะครับ เพลาดำนะครับ เม็ด120นะครับเนี่ย เม็ด20นะครับ แล้วก็มีคอลาก นะครับคอลากก้อนท้ายบานพับเหล็กฉาก นะครับ แล้วก็ยางล้อหน้าแท้ดันหลบเอาบาสเอามาไหม เบาๆให้เป็นขางเดียวบ่ เอาไหมนี่ เอาไหมที่เราโรงงาน นี่ครับ ยางหน้าแท้ดันหลบนะครับ พร้อมกระทะยางใน กระทะเป็นตาปืนใหญ่นะครับตาปืนใหญ่ ตัวนี้ก็เป็นล้อหน้าก็750ขอบ16นะครับ750ขอบ16นี่ครับ เอาหลายชุดเลยนะครับ ล้อหน้าแท้ ยางส่วนยางหลังเนี่ยเป็นยางหล่อนะครับ ยางหล่อ แล้วก็นี่ครับชุดไถนาคาดพวงผาน แล้วก็อุปกรณ์เทรลเลอร์นะครับ แต่ว่าไม่มีน็อตนะครับไม่มีชุดน็อตลูกค้าไปหาเองครับ แล้วก็หางนะครับผมเครื่อง ประมาณนี้ครับ ส่วนราคาก็ เดี๋ยว ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อได้ครับ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าราคาเท่าไหร่เพราะว่าเฮียแกเป็นคนขายนะครับตัวนี้ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สามารถโทรสอบถามหรือว่าสั่งจองเข้ามาได้ครับผมที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 081-120-6955 ครับผมทางร้านมีบริการจัดส่งนะครับถึงหน้าบ้านครับผม ตอนนี้กำลังจะไปส่งลูกค้านะครับถึงหน้าบ้าน ก็วันนี้ก็ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ